สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสี่นอยในงวดของวันที่ 15 นะคะ เดือนมิถุนายน 2567 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางนะคะ ตัวเลขมาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะน้องเอ็ดก็ยินดีด้วยนะคะ ปังมากนะคะเมื่อวานนี้เนาะสำหรับหวยฮานอยแล้วก็รัฐบาลลาวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ แนวทางน้องแอดก็ขอบคุณทุกๆเม้นต์แล้วก็ทุกๆไลค์นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่หรือว่าสมาชิกเก่านะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะน้องเอ็ดก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะพี่ๆเนาะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะบางวันนะคะพี่ๆน้องแอดอาจจะไม่ได้ลงใน YouTube นะคะ ก็เข้าไปรับในกลุ่มนะคะพี่ๆเนาะท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ วันไหนที่น้องแอดไม่สะดวกนะคะน้องแอดก็จะไม่ได้ลงให้นะคะ ก็จะพลาดนะคะในช่อง YouTube เนาะท่านใดไม่อยากพลาดก็เข้าไปรับในกลุ่มนะคะ เพราะว่าน้องแอดก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะพี่ๆเนาะก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้ลงนะคะ หรือว่าท่านใดอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ก็เข้าไปรับในกลุ่มนะคะพี่ๆส่วนท่านใดนะคะกำลังมองหาที่เสี่ยงโชคนะคะ ยังไม่มีที่เสี่ยงโชค ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนะคะ สรุปผลเมื่อวานกันก่อน <coughs> เมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 7 กับ 8 วิ่งรูดที่ 8 โอ้โห ใครมีโชคลาภนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ พี่ๆสูตรนี้ปังไหมคะ ก็ถือว่าปังนะคะพี่ ให้เด่นที่ 8 กับ 7 วิ่งรูดที่ 8 โอ้โห ตัวเด่นของเรามาคู่กันนะคะ เมื่อวานนี้ ส่วนรอบแรกนะคะ 958 โอ้โห รอบแรกของเรา 8 ก็มาเลยนะคะ วิ่งรูดที่ 8 เด่นที่ 8 ก็เข้าไปนะคะ ตารางของเราก็มานะคะ พี่ๆ3ตัวตรง 958 เข้าไปในหน่วยเฉพาะกิจตารางนะคะ วิ่งรูดที่ 8 ส่วน 2 นะคะ 20 หลุดไปนะคะ รอบพิเศษ 192 กับ 40 รอบนี้หลุดนะคะ พิเศษปกตินะคะ โอ้โห ปกติของเราปังมากนะคะ พี่ๆ ตัวเด่นของเรามาคู่กันนะคะ สายวิ่งรูดนะคะ 8 กับ 7 วิ่งรูดที่ 8 นะคะ ก็มาในตัวเน้น 87 โอ้โห เน้นๆกันเลยนะคะพี่ๆ 87 ตัวนี้เข้า 85 เนาะ วิ่งรูดที่ 8 เจาะเน้น 87 ตรงๆ เด่นที่ 7 กับ 8 นำ 7 กับ 8 ไปรูดวิ่งไม่ผิดหวังนะคะ ในตารางของเราเข้า 8 กับ 7 โอ้โห เด่นมาคู่กันนะคะพี่ปังมากเนาะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ส่วนบนนี่หลุด ล่างนะคะ ขออภัยล่างนี่หลุดนะคะ ส่วน VIP นะคะ 457 กับ 20 นะคะพี่ๆ 457 โอ้โห ท่านใดนำ 7 ไปรูดวิ่งก็ปังนะคะ เข้าไปที่ 57 เนาะ ในตารางของเราเข้านะคะ 5 กับ 7 โอ้โห ตารางก็ถือว่าเดินดีนะคะพี่ๆ ท่านใดชอบจับวินตารางนะคะ จับคู่จับได้นะคะ สรุปเมื่อวานเด่นที่ 8 กับ 7 มาทั้ง 2 ตัวตัวเด่นมาคู่กันนะคะ เข้าวิ่งรูดที่ 8 มา 58 แล้วก็ 87 มาเด่นที่ 7 57 นะคะ ตัวเน้นของเรา 87 เม็ดเดียวแตกนะคะ เมื่อวานนี้ในกลุ่มเนาะ ท่านใดที่มีโชคลาภนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะพี่ๆ ของวันที่ 15 นะคะ ปังกันต่อนะคะ ก็ฝากพี่ๆเข้ามาติดตามรับชมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเม็ดเดียวโค้งสุดท้ายนะคะ รัฐบาลไทยน้องแอดก็ลงให้แล้วนะคะพี่ๆเนาะ ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามนะคะ ขอให้ปังๆทุกๆแนวทางเลยนะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้นะคะ เด่นที่ 2 ตัวเด่นของเรานะคะ เด่นที่ 2 แล้วก็ 7 นะคะ ยังเด่นที่ 7 กับ 2 นะคะ วิ่งรูด 2 นะคะ วันนี้ท่านใดชอบตามนี้นะคะ ไม่ชอบ 2 เอา 7 ไปพิจารณาได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ พี่ๆจะได้มีโชคลาภต่อเนื่องนะคะ เสียงน้องแอดก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะพี่ เสียงแหบแห้งนะคะ ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เด่นที่ 7 กับ 2 นะคะ สูตรนี้เน้นไปที่ 27 28 26 21 นะคะ แล้วก็ 24 25 นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบตัวนี้ตัวเน้นนะคะ ขออภัย ท่านใดชอบตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตามนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถแอดมาได้นะคะ ON 977211 นะคะ หรือว่าท่านใดได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้ว ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ท่านใดที่ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้ปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ